เหมือนมีใครแอบมองเฮ้ยมองเหรอหล่อนิดนึง ทุยเหมือนมีอะไรติดแขนนะ เฮ้ยนั่นมัน meesombut gamer กราบสวัสดีนะครับผมวันนี้ผม meesombut gamer จะมาเล่นเกม The First Descendant Part 2 ให้ทุกท่านดูกันนะครับผมกระผมก็ยังเป็นมือใหม่อยู่เลยนะครับผมจาก part ที่แล้วกระผมก็ไม่ได้เล่นต่ออีกเลยโอ้โหสาเข้ามาในเมืองผู้เล่นเริ่มต้นแล้วนะครับแม่เราจะเป็นยังไงต่อกระผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยครับกับเกม Sci-Fi Shooter เกมนี้โอ้เกมภาพสวยงดงามขนาดนี้เราจะไปรับชมกันเลยเอาละครับผมสำหรับท่านใดที่เล่นเกมนี้เป็นนะครับผมก็ สามารถคอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับผมกระผม meesombut gamer ก็เพิ่งเล่นเกมนี้เข้าเกมนี้เป็นครั้งที่2เองเพราะงั้นผมยังเล่นอะไรไม่เป็นเลยนะครับผมตอนนี้โอ้โหแนะนำกันได้นะคอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวภารกิจแรกของเราเดี๋ยวเราจะมาคุยกับผู้นำทางของเรากันก่อนนะครับผมโอเค เทพลึกลับที่ปรากฏขึ้นมานั้นเมื่อเรามีปฏิสัมพันธ์กับตัว หัวใจเหล็กกล้านะทั้งเสียงและรูปร่างของมันเนี่ยสามารถรับรู้ได้โดยที่เราจะต้องเป็นลูกหลานที่ถือมันขึ้นมานะครับผมโดยที่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นนะครับที่สัมผัสมันได้นะครับผมโอเคนี่คือภารกิจที่เรามาคุยกับ ผู้นำทางนะครับ
To those descendants who have connected to me,
ผม ขอบคุณเหล่าลูกหลานนะ ที่ตอบรับ
thank you for answering my call.
การเชื่อมต่อของฉันนะตอบรับการ ติดต่อไป
This is Albion,
ที่นี่ คืออัลเบียน
the last bastion of humanity.
ปราการสุดท้ายของมวลมนุษยชาติ
Many lives have been laid
มี หลายชีวิตเลยที่ถูกสังเวยต่อหน้าหัวใจเหล็ก
before the Ironheart.
กล้า
I wish to help
ฉันเนี่ยปรารถนาจะช่วยเหลือมวลมนุษยชาติ
humanity. My system can locate the Ironheart.
ระบบของฉันเนี่ยสามารถค้นหาหัวใจเหล็กกล้าได้
However,
อย่างไรก็ตามอ่ะ
my functions were damaged after I was separated from it.
ฟังก์ชันของ ฉันเนี่ยเสีย หายนิดหน่อยนะ
If I can access the data
ถ้าฉันเข้าถึง ข้อมูลที่ผู้สร้างได้
left by my creators, the ancestors,
ทิ้งไว้ได้แล้วก็ฉัน ค
I should be able to find a way to restore my system.
งต้องหาวิธีซ่อมแซมระบบของฉันก่อนนะ
I appeal to all descendants who can hear my voice.
ฉัน ขอให้เรา ลูกหลานใครก็ตามที่ได้ยินเสียง ของฉัน
Please help me to restore my system.
ได้โปรดช่วยเหลือ
Take me
กอบกู้ระบบของฉันกลับคืนมาด้วย
to the ancestors' facility.
A system that can find the Ironheart.
โอเคเดี๋ยวเราจะต้อง มาหาวิธี กอบกู้ระบบ
What is it exactly?
ของตัวผู้ นำทางของเรานะครับผมเพราะว่าผู้นำทางของเราเนี่ยสามารถ
Alpha, it looks like the guide is speaking to another descendant nearby.
ใช้ระบบในการค้นหา
I've uploaded the details of the conversation to the command console.
ตัว หัวใจเหล็กกล้าได้นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาคุยกับลุงคนนี้กันนะครับผมลุงคนนี้คืออัลฟานะครับเขาเนี่ยคอยรับใช้เหล่าลูกหลานมาทายาทนะครับมากว่า 40 ปีแล้วอุ้ยในตำแหน่งปัจจุบันของเขาก็คือ Supreme Commander ของอัลเบียนนะครับผมและในตอนนี้เขาเป็นผู้สั่งการ ออกคำสั่งการต่อสู้ให้กับเหล่าลูกหลานทายาทคนอื่นๆนะครับโอ้โห นี่มันนักกลยุทธ์นี่นา
I didn't expect you to be speaking to the guide.
ไม่คิดว่านายจะไปคุยกับผู้นำทาง นะเนี่ย
I thought you were headed straight to HQ.
คิดว่านายจะตรงไปที่สำนักงานใหญ่เลย
Well, first off,
ก่อนอื่นเลย ก็ทำได้ดีมาก
well done on the mission.
นะสำหรับภารกิจนั้นนะมันก็เป็น
It was a difficult one.
ภารกิจที่ยาก
Karel showing up in person, even I was concerned.
จริงๆ อะ
Since your operation, a strange phenomenon has affected descendants.
หลังจากปฏิบัติการนั้นจบไปก็ทำให้เกิดผลกระทบกับเราผู้ สืบทอด
When you said there was hope,
ตอนนั้นที่นาย พูดว่าเรามีความหวังแล้วนายหมายถึงเกี่ยวกับ
were you talking about the guide?
ผู้นำทางอย่างนั้นเหรอ
To be honest, I suspect that the guide is either a new Vulgus weapon
ด้วยความ เคารพเลยนะ ฉัน เนี่ยสงสัย ผู้นำทางเป็นอย่างมาก เลยมันอาจจะเป็นอาวุธใหม่ของวาลกัสก็ได้
or a new enemy.
นะหรือเป็น
It's clever, claiming to be able to find the Ironheart for us.
ศัตรูตนใหม่ก็ได้ มันดู ฉลาด มากเลย
Who wouldn't want to believe that,
มันมั่นใจว่ามันจะเอา
if they're desperate enough?
หัวใจเรก้าให้กับเราอ่ะ ใครจะไปเชื่อ
That is how traps are laid.
กัน นี่มันอาจจะเป็นกับ ดักก็ได้อะทุกอย่างมันมีราคาเสมอ
Everything has a price. My staff officers, however, seem to have a different opinion.
แต่ ว่าเจ้าหน้าที่ ของฉันก็ดูเหมือนจะมีความเห็นต่างไปนะ
Enzo and Nell have proposed verifying the guide's credibility by fulfilling her requests.
เอนโซและเนล เนี่ยเสนอให้ตรวจสอบโดย การทำตามคำขอของผู้นำทางอะนะ
And the truth is,
แต่ว่าความจริง
we currently lack any leads on the Ironheart.
ก็นั่นแหละ ก็เราก็ยังขาดผู้นำทางจริงๆนั่นแหละ
Enzo and Nell have determined that if the guide can close the gaps in our knowledge,
เอนโซและเนลเนี่ ยคิดว่าการที่มีผู้ นำทางมาเนี่ยมันจะลบช่องว่างนี้
it will be worth it.
ทำให้เราเข้าใกล้ยิ่งขึ้น
Luckily, there is an Ancestors facility within the territory we occupy.
โชคดีเลยที่ว่าสถานเก่าแก่ของบรรพบุรุษ
We plan on making contact with the guide there.
เนี่ยอยู่ใน เขตครอบครองของเราพอดีเนี่ย
Descendant,
ทายาทเอ๋ย
this is your next mission.
นี่คือภารกิจต่อ ไป
I would like you and Bunny to bring the guide to the Ancestors facility in Kingston.
อยาก ให้นายกับบันนี่เนี่ยพาผู้นำทางไปยังคิงสตัน
Deploying the Descendants who have been in closest contact with the Ironheart is our best bet.
การส่งออกผู้สืบทอดที่ใกล้ชิดหัวใจเหล็กกล้ามาก ที่สุดเนี่ยมันคือทางออกที่ดีของเราบันนี่
Bunny, I know you're recovering from your injuries,
ก็รู้นะว่ากำลัง รักษาตัวอยู่แต่ว่าอันเนี้ยมันสำคัญมากเลยอะ
but I'm sure you understand the importance of this. I'll order the Investigative Corps to provide support.
ไว้ เดี๋ยวฉันจะส่งหน่วยสนับสนุนไปนะ
I hope we see some results,
หวังว่าจะได้คำตอบที่ดีนะ
whatever the outcome may be.
ขอให้มันเป็นอย่างนั้นล่ะ
Bunny,
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะเดิน ทางไปยังคิงส
before you leave.
ตันกับบันนี่กันนะครับผมทุกคนท่านผู้ชมทุกท่านโอ้ยเดี๋ยวเราจะปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด
I've already notified the Ordnance Department. The new suit. Won't be taken out of my pay,
ถึงเลยแบบ ไม่ทันตั้งตัวกันนะครับผมไปเลยฟับเอาล่ะตอนนี้เราก็ไปอยู่หน้าแผนที่กันนะครับผมนี่คือจุดที่เราต้องไปนั่นก็คือคิงสตันนั่นเองเอาล่ะเรามา
right?
deploy ลงคิงสตันกันดีกว่าตอนนี้เราต้องเช็คพื้นที่ภารกิจนะครับผม เราก็ต้องหาที่ลงอย่างนั้นเหรอโอ้ยขออนุญาตลงหน่อยนะไหนภารกิจเราต้องไปตรงไหนอ๋อภารกิจเราอยู่ตรงนี้นี่เองเราก็ลงตรงนี้เลยได้ไหมล่ะ ว้าวโอ้โห กระโดดฟ้าไปเลยเหรอพี่เฮ้ยแรงไปเปล่า อุ้ยเอาละเราก็มาถึงคิงสตันกันแล้วนะทุกคนโอ้โหฉากมันคุ้นๆภาพมันคุ้นๆยังไงก็ไม่รู้นะเนี่ยเอ้ยโอ้โหเราได้เข้ามาแล้วนะครับเนี่ย มายังฐานของคิงสตันโอ้โหเนี่ยเราวาร์ปกายเนื้อมาเลยเหรอเนี่ยโอ้โหเราทันสมัยเทคโนโลยีเกินไปแล้วเฮ้ยโอ้โหแถมคอเรามีงูเหลืองอยู่นะทุกคนมีงูเหลืองรัดคอเราอยู่นะเมื่อกี้เห็นไหมนี่นี่นี่เฮ้ยงูเหลืองงัดคอโอ้โหน่ากลัวเป็นบ้า
Welcome, Descendant.
ยินดีต้อนรับผู้สืบทอด
Please, do not be alarmed.
อย่าได้ตกใจไป
My appearance has been configured to facilitate communication.
ตัวตนของฉันเนี่ยถูกตั้งค่าขึ้นมาเพื่อที่จะให้สะดวกต่อการ สื่อสาร
I am linked To the Arcade Descendants.
ตัวฉันนี่เชื่อมต่อกับเหล่าผู้สืบทอดทั้งหลาย
I can appear
และสามารถปรากฏ ตัว ที่ใดก็ตามที่ทุกคนอยู่
wherever you may be. But
แต่ว่า
I am incomplete.
ตัวฉันนั้น ยังไม่สมบูรณ์ดี
At present,
ปัจจุบันนี้
only you, Descendant, can see or hear me.
มีแค่พวกเจ้า เท่านั้นที่สามารถได้ยินและมองเห็นฉัน
I need you to help me fully restore my system.
เราต้องการให้ ท่านช่วยฟื้นฟูระบบของเราอะนะ
Only then
และเมื่อ นั้นเมื่อทำสำเร็จเราก็จะช่วยเหลือมนุษยชาติ
can I help humanity.
เฮ้ยใครมาเนี่ยโอ้พี่เบิ้มเฮ้ยหายไปแล้ว เฮ้ยโอ้เจ๊เมื่อกี้หายไปแล้วเฮ้ยทุกคนเฮ้ยโอ้
I'm Marcus from the Investigative Corps.
ผมมาคัสจากทีมสนับสนุน
I have orders from HQ to escort you, Descendant.
นะได้รับคำ สั่งจากศูนย์ใหญ่มาอารักขาคุณ น่ะ
This way, please.
ทางนี้เลย ได้เวลาของเราแล้วสินะ นี่มันคือจุดเริ่มต้นเฮ้ยมาคัสโอ้โหเดี๋ยวเรามาคุยกับมาคัสกันก่อนนะครับผมอันนี้ก็คือรุ่นใหญ่ของหน่วยสนับสนุนนะครับผมเดี๋ยวเราจะหาร่อง รอยของหัวใจเรกก้านะครับ
Thank you for all your hard work during the operation to retrieve the Ironheart.
ผม ขอบคุณที่ทำงานอย่างหนัก นะระหว่างภารกิจเนี่ย
The results of that operation were disappointing,
ผลลัพธ์ของ ภารกิจนั้น
but we'll keep looking for other ruins.
มันก็น่าผิดหวังเล็กน้อยนะแต่
The Investigative Corps will always support the Descendants.
ว่าเราก็ต้องหาต่อไปนะกับในซากปรักหักพัง นี้นะ
Speaking of which,
เมื่อพูดถึงเรื่อง
we heard you're heading to the Ancestors facility in this area.
นั้นก็ได้ยินว่าท่าน
The facility was once used as a research center by the Magisters
มาตา มหา ซาก โบราณสถานแถวนี้นะ
before it was abandoned.
ซากโบราณสถานเนี่ยเคย
I never thought we'd be going back there again.
ใช้เป็นศูนย์วิจัยกลางเมื่อก่อน
It's been deserted for a long time.
นะ
Anyway,
ช่างเถอะ
let me take you to the facility.
เดี๋ยวให้ผมได้นำทางท่านไป ยัง
Sit tight.
สถานที่แห่งนั้นแล้วกันนะ
Security Corps,
หน่วยรักษาความปลอดภัยนี่คือร้อย
this is Lieutenant Marcus from the Investigative Corps.
โทมาคัสจากหน่วยสนับสนุน
We have orders from HQ to open the gate to the Ancestors facility.
ศูนย์ใหญ่สั่งให้เปิด ประตูได้เลย สุดๆโอ้ยติดต่อไม่ได้นะเหมือนเสียงมันจะโดนรบกวนนะ
Security Corps, do you copy?
หน่วยปลอดภัยได้ยินไหม
This is Lieutenant Marcus from the Investigative Corps.
นี่คือร้อยโทมา คัสจากหน่วย สนับสนุนเกิดอะไรขึ้น
What's going on?
เนี่ยนี่มันเราอยู่ภายใต้ การสนับสนุนสปอร์ตหน่วยสนับสนุน นี่คือหน่วยความปลอดภัยเราโดนโจมตีจากวอลกัสเราต้องการ
Security Corps, respond!
กำลังเสริม
Security Corps!
เอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Damn it!
บ้าเอ้ย ท่านผู้สืบทอดดูเหมือนว่าวอลกัสจะบุก
Descendant, it looks like the Vulgus have arrived.
มาแล้ว
Comms are already down.
วิทยุสื่อสารใช้การไม่ได้
Use the emergency communicator to contact HQ while I try to get a handle on the situation.
ใช้ ระบบสื่อสาร ฉุกเฉินนะ ติดต่อศูนย์ใหญ่เพื่อที่จะลอง กอบกู้สถานการณ์นี้กันนะเอ้ยหูเดี๋ยวเราจะไปบูนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องมุ่งหน้าไปยัง ศูนย์ติดต่อฉุกเฉินนะครับเอาเราไปกันเลยโอ้โหนี่คือตัวติดต่อฉุกเฉินนะเนี่ยเฮ้ย โอ้ยอ๋อนี่คือตัวเริ่มภารกิจนะครับผมโอ้โหได้รางวัลมากมายเงิน 4,000 เอาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า
Descendant, be careful.
ไปบูได้เวลาบูแล้วสินะ
Vulgus signals are being detected from inside the communication center.
บุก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  อันนี้หรือเปล่าสัญลักษณ์อันนั้นหรือเปล่าโอ้มาผิดทางนะทุกคนเหมือนมันจะชี้ไปทางนี้หรือเปล่านะโอ้ยเราต้องเข้าไปในนี้โอ้ยเจอแล้ว ไอ้พวกวอลกัสไอ้พวกวอลกัสนี่ บูโหดบูแหลกบึ้ม นี่พวกวอลกัสเนี่ย ยิงหัวหน่อยเฮ้ยโอ้โหมันมีคำสั่งมาว่ามันจะ
These bastards.
ทำลายตัว
This doesn't feel like a simple raid.
ระบบสื่อสารของ เรานะเฮ้ยเหมือนข้างบนจะมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยโอ้ไม่มีอะไรนี่นาแล้วมันก็ให้ขึ้นมาทำไมเล่า
They seem to be after this place.
วิ่งเวอร์ขึ้นมาข้างบนก่อนนะทุกคนโอ้โหเหมือนระบบสื่อสารจะอยู่ข้างบนนี้ใครเป็นคนวางของอะไรวะเนี่ยมีระเบิดมาเดินไปตรงระเบิดนี่มาปิดบุ้มโอ้โหบุ้ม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 เอาระเบิดไปกินตรุมโอ้โห ขอพีคนิดนึงตุ่มโอ้โหกิ้งหลบเอ้ยโอ้โหล่วงโอ้ยมันมาแล้วมาแล้วยิงปุง ยิงหัวไปดิปุงหมด พี่อย่างเฟี้ยวอย่างเท่โคตรโหดโคตรอันตรายอะครับโทษทีน้อง อย่าขวางทางพี่เฮ้ยโอ้โหนี่คือตัวติดต่อฉุกเฉินหรือเปล่าอะนะเราขอลองกดหน่อยกดปุ่มหน่อย ตอนนี้ emergency communication เอ้ยนี่ใครเนี่ยพี่เอ้ยสวัสดีครับโอ้โหนี่ก็คือประชาชนทั่วไปนะผู้เล่นอย่างเราๆนะครับผมเนี่ยเราเห็นกันเองหมดเลยเหรอนี่ข้างบนก็ขึ้นได้นะครับขึ้นสลิงไปหน่อยอ่ะปูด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 เราก็ต้องเดินมาทางนี้นะครับผมแล้วก็ขึ้นสลิงขึ้นข้างบนอีกหนึ่งครั้งปุ๊บ ใช่หรือเปล่าอ้าวไม่ใช่เนี่ยเฮ้ยแล้วมันเขียวข้างบนทำไมอ่ะโอ้โหให้ลงไปข้างล่างอย่างนั้นเหรออันนี้ก็ขึ้นไปเหมือนกันนะ <laughs> ขึ้นไปแล้วก็งงๆเอ๊ะนี่ฉันขึ้นมาทำอะไรมันให้ขึ้นมาทำอะไรโอ้ยใครยิงมาเนี่ยไอ้พวกบอกกัสสอระเบิดไปกินบุ้มอ้าวไม่เดินไม่โดนใครเลยเว้ยโอ้ยใช้ปืนก็ได้ใช้ปืนก็ได้ เอ้ยอย่ามาแย่งนะนี่มันเหยื่อของฉันเอ้ยโอ้โห
Descendant,
โดนแย่งเหยื่อ
all networks within Kingston are currently down,
หมดเลย โอ้ย
and the emergency communicator has also been taken out.
โอ้โหเซ็งไป เลยเอาล่ะ เดี๋ยวเราโหนโหยโหยโหยไปนะ ครับผม
This is the first time they've launched such a large-scale attack.
โอ้ ยโอ้โหลงมาแล้วแม่เรามา
We must reactivate the communications repeater and secure the emergency communicator before it's too late.
คุยกับ กระป๋องกระแป๋งอันนี้ก่อนนะ ทุกคนว่ากระป๋องกระแป๋งนี้ให้วาร์ปนะครับผมโอ้ยภารกิจเราพิเศษสำเร็จแล้วตอนนี้เรามาไหนเนี่ยโอ้โหเหมือนให้ไปทางซ้ายนะ ครับผมอ้อมไปนิดนึง
All gates have been blocked. And it looks like we've lost all our soldiers.
โอ้ นี่เจอยานมันเอ้ย ยิงไอ้พวกลูกกระจอกก่อนยานไว้ทีหลังไอ้พวกลูก
Vulgus bastards.
กระจอกบุ้ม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 เฮ้ย
I'll try to go around.
เหลืออย่างละนิดอย่างหน่อย
I'll leave you to it. We'll join you once the communications repeater has been reactivated.
ยิงระเบิด โดนสะเก็ดระเบิดไปดิ เรามีคนมาร่วมสู้นะก็คือเหล่าทายาทคนอื่นอ่ะบึ้ม นี่คือเหล่าทายาทคนที่สอง
That stopped the gunfire. Should be able to enter the communications relay base.
เอ้ยนี่เกิด อะไรขึ้นนะอันนี้เราใส่ตัวโมดูลได้นะครับผมในกระเป๋าของเราจะเสริมความสามารถนะทำให้ stat ของเราดีขึ้นนะโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปใส่ละกันอันนี้คือใส่โมดูลกับปืนนะครับผมทำให้ปืนของเราเก่งขึ้นเดี๋ยวค่อยว่ากันเพ่เฮ้ยโอ้โหเราเดินมุ่งหน้าตรงไปยังภารกิจของเราเราตามเราทายาทตรงนั้นไปนะครับเหล่าผู้สืบทอดเราก็ร่วมจอยกันเลย warp ไปเลยปวดเข้ามา เราเดินเองเนี่ยไม่ต้อง warp เนี่ยเฮ้ยโหสลิงขึ้นไปด้านบนหรือเปล่าโอ้ใช่ด้วยนะแม่เราก็ต้องไปทางนี้นะครับผมเราต้องมากดปุ่มนี้หรือเปล่าเอ้ยอย่าไป ยิงระเบิดเล่นดิพี่
Damn it.
มันเปลือง
Vulgus forces have managed to infiltrate this far in.
แล้วไงอ่ะ อันนี้คือเราต้องปกป้อง
Protect the repeater until it's fully reactivated.
จุดนี้นะครับผมเดี๋ยวจะมีคนบุกมา ยืนนิ่งๆก็ได้เนี่ยมีคนยิงให้ไม่ต้องเหนื่อยให้เปลืองแรงเลยแมวตรงนี้มันดีจริงๆไม่ต้องมีใครมาคอยแบบ นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวเราไม่มันเราต้องเน้นเราต้องบู๊เต็มที่เราจะให้คนอื่นบู๊ไม่ได้เดี๋ยวไม่สนุก โอ้โหพวกนี้มันยิงไกลด้วยเหรอนี่กิ้งหลบจุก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  ศัตรูบุกมาจากทางนี้อย่างนั้นเหรอ เราต้องกันให้ดีนะไอ้พวกนี้มันมีระเบิดด้วยอ่ะโอ้ยมาปูงนี่ไง แบบเน้นๆเมมๆเฮ้ยโอ้โหตัวนี้มันยิงปืนได้ปุ้ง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 เฮ้ยนี่มันยืนนิ่งของจริงว่ะเฮ้ยโอ้ยมันยิงมันตีแล้วมันตีแล้ว โอ้โหไอ้นี่มันยืนนิ่งของจริงทุกคนมันเล่นไม่เป็นดูดิโอ้มันเล่นผ่าน PlayStation มันไม่ยอมยิงเลยเนี่ยทุกคนโอ้ นี่ยิงเป็นไหมพี่โอ้ยกว่าจะเล็งได้ผมก็ฟาดไปหมดแล้ว อ่ะ
Enemy commander spotted.
เอ้ยระเบิดระเบิดเอาระเบิดไป
We take him out, the rest will give up and retreat.
กินบัม โอ้ยผมตัวเบิ้มตัวเบิ้มพี่เบิ้มโอ้ปุ้ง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 เอาระเบิดไปกิน grenade โอ้ยตายเฮ้ยน่าอะไรอ่ะขอลงไปเก็บหน่อยนะขออนุญาตลงไปดูนิดนึงอะนะเผื่อจะเป็นของดีโอ้ยบอง โอ้ยนี่เผื่อจะเป็นของดีนะเราก็ต้องกิ้งไปเก็บกันหน่อยเอ้ยตัวระเบิดมันไปแล้วเอ้ยมันบินขึ้นไปแล้ว โอ้โหข้างบนไม่มีคนกันเลยไม่มีคนกันบ้านเฮ้ยโอ้โหไม่มีคนกันบ้านแล้ว นี่ไม่ไงไม่ไงแหลกสลายหายเป็นผุยผงไปซะนั่นอะไรอ่ะเอ้ยโอ้นั่นมันก้อนอะไรไม่รู้นะครับเดี๋ยวเรามาฝั่งนี้ ก่อนปุ้ง
Done. The communications repeater has been restarted.
แล้วก็เก็บของ เราต้องมูฟจุดภารกิจไป
Now,
จุดต่อไปแล้วทุกคน
let's hope the last emergency communicator is still intact.
เอาละ เดี๋ยวเราเปิดประตูออกไปกันนะครับอ้าวไม่มีประตูนี่หว่า เราสำเร็จภารกิจกันแล้วนะไอ้พวกนี้มันมาให้เรายิงเราก็ยิงกันสักหน่อยอ่ะเราก็เริ่ม ภารกิจได้เลยไหม
Descendants, they're aiming for the emergency communicator.
โอ้โหนี่มันยานอะไรโผล่มาอีกแล้วเนี่ยโอ้ยเราก็ต้องบุกไปยังยานนะมันส่งสมุนลงมาละเฮ้ยขออนุญาต
You have to hurry.
reloading โป้งโป้งโอ้ยพวกนี้มันอึดมากเอาระเบิดไปกินบึ้ม โอ้ โอ้ โอ้โห skill ใหม่เรามาแล้วทุกคนเรากด C เพื่อที่จะล่าติดไฟเพราะเอวพี่ติดไฟนะครับผมโอ้ เอาระเบิดไปกินเอาเฮ้ยปาไปไหนนะเอาโหเลยไปนิดนึงนะไม่เอาละโอ้โหจุดภารกิจเราอยู่ไหนเนี่ยให้อยู่ตรงนี้อ่ะจุดภารกิจเราเนี่ยโอ้ยเยอะไปแล้วระเบิดไปโอ้โหระเบิดระยะประชิด เนี่ยพวกนี้มันจะเข้ามาข่วนคอเรานะเราก็ต้องเก็บของให้ดี ไปยิงต่อปู โอ้โห ศัตรูมากมายก่ายกองเอาระเบิดเอาโหระเบิดหมดระเบิดเราหมดแล้วเว้ยโอ้ยพี่มาดิเข้ามาใกล้เดี๋ยวผมต่อยหน้านะบอกไว้ก่อน ผมขอต่อยหน้าหน่อยละกันหมุนตัวต่อยอะครับหมุนตัวหมุนตัวโอ้ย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 เดี๋ยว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 โอ้ยพวกนี้มันเริ่มแรงเริ่มโหดนะเริ่มโหดเพื่อนเราก็มาช่วยเพื่อนเรามาช่วยสักทีในที่สุดเพื่อนเราก็มาช่วยไม่งั้นเรายิงอยู่คนเดียวเหงาแย่เลยนะเนี่ย แมมแมมแมมหัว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  ตายดีมากเพื่อเราทำดีมากนะ เก็บของนิดนึง เอ้ยมันให้ไปข้างบนนะครับผมฟวดนะฮะตามมาเลยเพื่อนเห็นไหม ทางนี้แหละ บุ้มโอ้ยิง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  โอ้โหไอ้หัวไอ้โอ้โหโหเอ้ยพวกนี้มันอึดจังวะหรืออาวุธเรากระจอกวะเนี่ย หูหูเพื่อนเราพลังแห่งน้ำแข็งนะโอ้โหโคตรเท่โคตรเฟี้ยวโคตรอันตรายเลยนะเพื่อนอุ้ยเอาละคืนนี้มันเครื่องวิทยุ emergency นะเรารีบกดก่อนปวด ติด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 ต่อสื่อสารฉุกเฉินไปยัง
Oh,
ศูนย์ใหญ่
almost lost the last one.
โอ้ยโอ้โหยังมีอีกอันหนึ่งนะทุกคนโอ้โห
Okay, Descendant, you should join Bunny at the theater outpost.
เราก็ต้องไปนะ
I'll send a sitrep to HQ with the emergency communicator.
เหลืออันสุดท้ายละ ทางไหนต่อโอ้โหเดี๋ยวก่อนโอ้โหวิ่งดาหน้าเข้ามาขนาดนี้พี่กันไม่ทันเด้อพี่เปิดพลังแห่งไฟปัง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 
Wait.
เดี๋ยวอะไรพลังของข้า มีวอลกัสมันบ่นอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะทุกคน
The Vulgus signals are coming from the Magister lab.
โอ้ โหพวกลูกกระจอกมาแล้ว ระเบิดไปกิน
Isn't that HQ's target?
นี่เราทำ damage อันสูงส่งนะตัวทีน้องโอ้โหแห่กันมาเรื่อยๆเลยเว้ยเอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 บุ้ม
This isn't good. I need to report this to Alpha immediately.
โอ้ยโหเพื่อนเรายิงเลยยิงเยอะๆยิงเยอะๆแล้วเพื่อนเราอีกคนไปไหนแล้วเนี่ยโอ้ยขออนุญาตเก็บของนิดนึงนะก่อนที่เราจะเดินทางไปต่อโอ้ยโอ้มาเรื่อยๆเลยเอ้ยบุ้ม เรียบร้อยยานมันไปแล้วนะเราก็ต้องไปกันต่อหรือเปล่าหรือเราต้องทำอะไร นี่อาจจะเป็นประตูของโบราณสถานที่เราจะเข้าไปก็ได้ศูนย์วิจัยที่เราจะเข้าไปเยี่ยมชมนะแต่เราเข้าไปไม่ได้เราต้องทำระบบสื่อสารให้กลับมาใช้งานไอ้นี่มันตัวใหญ่ไอ้พี่เบิ้มพี่เบิ้ม ช่วยด้วยเอ้ยพี่เบิ้มมาแล้วโอ้ยยิงเข้าไปยิงเข้าไป โอ้
Descendant, do you copy?
เอาล่ะสำเร็จแล้วนะได้ยินไหม
We've received a sitrep from Kingston.
หน่วยอัล ฟาติดต่อมาแล้ว นะ
How the hell did this happen?
โอ้เราก็ต้องรอหน่วยอัลฟาเปิด
Do my staff still think this
ประตูหรือเปล่าเอาล่ะมีคำสั่งมานะครับผมเดี๋ยวเราจะต้องว้าไปหาบันนี่นะครับเราต้องไปคุยกับบันนี่นิดนึงนะที่ outpost นะครับหรือแคมป์ของเรานะ จุดแคมป์ของเราเราคุยกับบันนี่อีกแล้วเหรอ เกมนี้มันเป็นเกมเนื้อเรื่องของแท้เลยนี่ว่าเอ้ยบันนี่เรามาแล้วจ้า โอ้เดี๋ยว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 โอ้โหสับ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 ตีนแตกแล้วตีนติดไฟฟ้าโอ้โหตุบจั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 บ ขออนุญาตคุยด้วยนะเรื่องนี้คือบันนี่นะครับผมเธอเป็นผู้สืบทอดที่มีชื่อเสียงในเรื่องของตัวสร้างปัญหาแห่งอัลเบียนนะครับผมเนื่องจากความสามารถพิเศษของเธอเนี่ยที่สามารถสร้างกระแสไฟฟ้าเคลื่อนไหวตามร่างกายนะครับเธอจึงเป็นเครื่องผลิตไฟฟ้าเดินได้นั่นเองโอ้โหมีข่าวลือว่าเธอเป็นนักวิ่งที่เร็วที่สุดในอัลเบียนด้วยนะครับผม
This doesn't feel good.
รู้สึกไม่ค่อยดีเลย ที่ว่าอัลฟา
It seems like Alpha doesn't trust the guide at all.
เนี่ยไม่ค่อยเชื่อ ผู้นำทาง เท่าไหร่อะนะ
The Arche from the guide felt familiar.
The Arche เนี่ยของผู้นำทางเนี่ยรู้สึกคุ้นเคย แปลกๆมันก็เลย
That makes me think she's on our side.
ทำให้ความรู้สึกว่าเธออยู่ฝั่งเดียวกับเราอ่ะ
Oh,
โอ้
what if Alpha can't link to the guide because of Arche?
จะเกิด อะไรขึ้นล่ะ ถ้าตัวอัลฟาเองอ่ะเชื่อมต่อกับผู้
He doesn't use his Arche abilities much these days.
นำทางไม่ได้เพราะ ว่า Arche เพราะว่าวันนี้เขาไม่ได้ใช้ Arche เลยนะ ใครจะไปรู้ล่ะ
Focus on the operation for now.
เราไปโฟกัสกับตัวภารกิจก่อนดีกว่า
I'll go scout every nook and cranny in Kingston,
นะตอนเนี้ย เดี๋ยวฉันจะสำรวจทั่ว ทุกมุมของ
and I'll look for that annoying enemy commander as well.
คิงสตันเอง อะนะ เดี๋ยวจะไปหาไอ้ตัวน่ารำคาญอย่างผู้ สั่งการด้วย
I'll leave the Vulgus siege to you.
แล้วไอ้พวกวอล กัสเนี่ยขอ
They're starting to spread out like they own the place.
มอบหมายเป็นหน้าที่นายแล้วกันนะ
All right, catch you later.
เอาละเดี๋ยวไปเจอ กันละ
Don't push yourself too hard.
อย่าทำงานหนักเกินไปล่ะ เฮ้ยโอ้โหนี่คือบันนี่นะเฮ้ยโอ้โหไวเกินไปแล้วเนี่ยโอ้โหนี่มันไวสุดจริงๆนะมองจับตามองแทบไม่ทันนะเมื่อกี้นี้ และภารกิจของเราในครั้งนี้นั่นก็คือการออกไป ถล่มเคลียร์พื้นที่นั่นเองนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวไว้ภารกิจเราไว้เคลียร์กันใน part ต่อไปแล้วกันนะครับผมใน part นี้กระผม meesombut gamer ก็ขอจบเกม The First Descendant ใน part นี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมอุ้ยเราก็ได้ตะลุยภารกิจไปนิดหน่อยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นก็ไปโหลดกันมาได้เลยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
The mentally weak, no mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic, you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm.